ปอกเปลือกกระเทียม ไว้ เฮ็ด น้ำจิ้ม มื้อแลงค่ะ เฮ็ดน้ำราด น้ำยำ ทำน้ำยำ มื้อแลงวันเกิดปังปอน ปอกกระเทียมไว้ก่อน เตรียมการไว้ ค่ะ เตรียมเครื่องยำ เตรียมเครื่องยำแล้วก็เตรียมเครื่องเอ กระเทียมพริก ทำ นึ่งปลา ปลานึ่งมะนาว ล้างก่อน ทุกคนเด็ด คั่วแล้วก็มาล้าง อันนี้กระเทียมปอกเสร็จแล้วเหลือแต่หั่น หั่นทำปลานึ่งมะนาว กระเทียมพริก มะนาว ราดปลา ไม่ใช่ปลาราดพริกนะคะ ปลานึ่งมะนาวปลาถ้าปลาราดพริกเราจะทำ น้ำจิ้มเอเอน้ำราดจะทำเปรี้ยวหวานถ้าถ้าปลาราดพริก อันนี้ปลานึ่งมะนาวไม่มีหวาน เปรี้ยวเค็ม ออกรสเปรี้ยวเค็ม มะเขือเทศสีดา ใส่ยำ ใส่ยำ แล้วก็จะล้างก่อน